สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะเพื่อนๆพี่นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าแล้วก็เนี่ยดูนะครับ ดูธรรมชาติไข่ตะกั่วนะครับ แล้วก็นะครับ ความน่าสนใจของพระองค์นี้นะครับ ก็คือเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้ำทองนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับคลาสสิกดีนะครับเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเขิบเป็นเขิบเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ลงรักปิดทองเก่านะครับนะนี่ดูนะครับ เนี่ย เป็นลงรักนะนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ เป็นเขิบเลยนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวลงกล้องกันอีกทีนะครับนะเนี่ยดูนะครับ นะแล้วก็หลุดล่อนการตามกาลเวลานะครับเป็นรักกระทองนะเนี่ยนะครับ ที่เขาลงไว้รักษาสภาพพระ นะครับ เนี่ยนะครับ ก็นะครับ ศิลป์อย่างนี้นะครับเราไม่ต้องแปลกใจนะครับศิลป์เหมือนพระแก้บนนะครับเนาะพระแก้บนก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นถูกไหมครับตอนต้นก็ร1ร2นะครับเนาะ หลวงพ่อเงินก็ยุคร5นะครับเนาะมันเป็นศิลปะที่มีมาตั้งแต่ที่จะสร้างคือหลวงพ่อเงินนี้หลังพระแก้บน นะครับ แล้วศิลปะดูนะครับเนาะ ดูการลงรักปิดทองรักษาสภาพนะครับ เนี่ยดู เป็นเขิบๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวลงกล้องส่องกันอีกทีนะครับเนาะ นะครับ ชมพระส่องพระกับผมก็ต้องดูมีตัวอย่างเทียบนะครับบางคนไม่รู้จักพระแก้บนเป็นยังไง ศิลปะเขาคือยังไงนะครับเนาะดู นี่ พระแก้บนเห็นไหมครับหลุดเป็นเขิบเหมือนกันไหมครับ เนี่ย เนาะมันก็หลุดล่อนตามกาลเวลานะนี่นะเนี่ยนะครับเนาะเนี่ย ลงรักปิดทองเก่าเห็นไหมครับ มันจะล่อนไปเลยนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ยุคหลังนะครับ อันนี้ประมาณร5อันนี้ร1ร2นะครับแต่นะครับ มันศิลปะเดียวกันนะครับ ที่เอามาให้ดูนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ผมนะ เนี่ยนะครับ นี่นะก็จะได้เห็นภาพกันนะครับ ว่าศิลปะแบบเนี้ยมันมีตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อเงินนะครับ มันไม่ได้แปลกประหลาดนะครับเนาะแล้วเนื้อตะกั่ว มีสร้างไหมเนื้อตะกั่วมันก็ไม่ได้แปลกประหลาดว่าจะมีสร้างนะวันนี้นะเพราะอะไรหลวงพ่อเงินก็ยุคหลวงปู่สุขปู่เอี่ยมวัดหนังถูกไหมครับพ่อทับวัดทอง นะครับพ่อเนียมวัดน้อยอย่างเงี้ยทำไมหลวงพ่อนั้นทำไมมีสร้างเนื้อตะกั่วแล้วพ่อเงินจะไม่มีเหรอ ถูกไหมครับการสร้างพระมันก็เหมือนหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเนาะถ้าคุณว่าเนื้อตะกั่วไม่มีอย่างผมว่า เนื้อทองคำมากกว่าที่ไม่น่ามีถูกไหมครับ ถ้ามันมีจริงมันก็ต้องหาน้อยไม่ใช่มาทองคำถูกไหมครับนะมันก็คือมันเป็นสิ่งของที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับ คือมันไม่ได้ประหลาดที่ว่าจะมีนะครับผมนะก็เดี๋ยวก่อนไปชมแนวทางการเล่นหานะครับแล้วก็ตอนช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับช่วงท้ายๆผม จะพูดคุยจะสอบถามเพื่อนๆพี่ๆแล้วกันนะครับถ้าใครมีความรู้ทางด้านนี้ก็ ก็ดูแล้วก็ตอบผมได้นะครับก็คือผม จากที่ผมดูในโซเชียลในยุคนี้นะครับก็คือผมมีความสงสัยในพระเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับที่เขามาตีแผ่กันว่า มันมาจากยุคไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ผม คือช่วงสงกรานต์ผมไปเฝ้าพ่อที่นอนโรงพยาบาลนะครับคือปกติผม คือลูกผู้ชายกับพ่อนะครับมันพูดจากันก็พูดกันไม่ค่อยจะกี่คำหรอกครับคือไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่พูดไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเนาะ แล้วพอผมไปนอนเฝ้าพ่อก็เลยได้คุยกันเรื่องเนี้ยนะครับความสงสัยของผมเนี่ยนะครับเรื่องขอบข้างเลื่อยนะครับ เพราะพ่อผมเป็นช่างพิมพ์นะครับช่างพิมพ์ปั๊มนะครับก็โลดแล่นในยุทธจักรตั้งแต่ปี251กว่านะครับ251กว่าเป็นต้นมานะครับเนาะพอพ่อผมเปิด โรงปั๊มพระนะครับไม่ใช่เปิดโรงปั๊มไม่ใช่ปั๊มพระเปิดโรงปั๊มแล้วก็คือพ่อผมขึ้นพิมพ์นะครับเป็นช่างพิมพ์ นะครับและช่างพิมพ์มันก็ต้องมีเครื่องปั๊มนะครับ คือเขาอยู่ในวงการเนี้ยมาตั้งแต่251กว่าเขาเปิดโรงกลึงประมาณปี2520นะครับก็คือเขารู้วิชามาตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วก็ รู้เทคโนโลยีนะผมก็เลยงงเขาก็ถามเขาเรื่องขอบข้างเลื่อยมันในยุคไหนมีอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับที่ว่าผมคุยกับพ่อนะครับผมแล้วก็ความสงสัยบางอย่างนะครับเนาะ ก็ชมพระสองพระก่อนนะครับสำหรับคนที่เขาจะดูพระเดี๋ยวถ้าคนแบบศึกษาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ศึกษาสะสมแล้วเราค่อยไปคุยกันตอนท้ายๆนะครับผมมา แนวทางการเล่นหานะครับ ว่าเฮ้ยมันเนื้อนี้มันยังไงว่าเก่งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อนี้ก็มีเล่นไว้ด้วยนี่นะครับ เว็บยูเห็นไหมครับนะ เนี่ยเนื้อตะกั่วนะครับเห็นไหมครับตาประจงพระจันทร์นะครับเพราะเนื้อตะกั่วมันก็เป็นของสิ่งของที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับมันไม่ได้ประหลาดที่จะสร้างนะนี่นะก็ทำไมปู่เอี่ยมวัดหนังมีสร้างตะกั่วล่ะปู่สุขมีล่ะพ่อเนียมมีล่ะถูกไหมครับแต่บอกว่าเงินไม่มีมันแย้งไหมอะนะครับ ถูกไหมนะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเป็นหลักการที่ ยังไงอ่ะมันคนที่คิดเป็นเขาจะไม่แบบเอ้ยมันอ๋อมันใช่นะอะไรคือไม่ใช่ไหมครับ ฟังแล้วก็มา คิดนะมาตกตะกอนทางความคิดนะครับนะมันก็ประมาณนี้เองนะครับเนาะก็คือคนที่เขามีความคิดเขาจะคิดกันอย่างนี้นะครับเนาะประมาณนี้เอง นะครับเนาะนี่นะ ที่ผมอยากจะให้บอกนะครับผมให้ข้อมูลนะครับไอ้เชื่อไม่เชื่อผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็บอกแล้วนะครับเล่นพระก็เงินของเพื่อนๆพี่นะครับเนาะผมก็แค่ให้ข้อมูลนะครับผมนะ เห็นไหมครับอันนี้มีลงรักด้วยนะครับเนาะเนื้อตะกั่วนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ อันนี้เหมือนมีปิดทองของผมเลย นี่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ก็ให้ดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะเพราะหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนผมว่าไอ้ทั่วๆไปก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่อยากให้รู้ว่า เล่นหาเนี่ยแนวทางการเล่นหานะครับเนื้อหาเนื้อตะกั่วเขาก็มีเล่นนะครับเว็บที่ ค่อนข้างจะสากลนะครับผมนะ นี่นะ เห็นไหมครับ ไขธรรมชาติความเก่านะครับไขต้องพงตะกั่วนะครับผม นี่นะ ครับ ก็เล่นพระนะครับผมก็เหมือนอ่ะพูดง่ายๆก็เหมือนการเมืองแล้วกันนะครับเนาะเหมือนหาเสียงอะนะครับ พรรคนั้นพรรคนี้พรรคนู้นพรรคนู้นเอ้ยมันเพื่อไม่พี่ว่ามีใครบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีไหมผมเข้าไปนะผมจะโกงกินนะผมจะกินภาษีนะผมจะมันมีไหม ใช่ไหมครับ นะครับมันก็เหมือนกันเขาบอกอะไรไปนะเขาบอกอะไรไปนะครับเนาะ มันจะแจกนั่นจะแจกนี่จะเงินนั่นเงินนี่จะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องไปคิดวิเคราะห์ถึงเหตุและผลที่ความเป็นไปได้นะที่เพื่อนพี่นะครับว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะมันก็เหมือนทุกอย่างนั่นแหละวงการพระมันก็เหมือนกันนะครับเนาะ ก็อยากให้ใช้ความคิดนะครับมันไม่ใช่ออห่อหมกพวกมากลากไป นะครับใครว่าออก็ตามเขา แต่ถามว่ารู้ไหมไม่รู้อะ แท้เพราะอ๋อไอ้นั่นบอกแท้เพราะอ๋อไอ้นี่บอกแท้เพราะอ๋อมีใบแท้เพราะ เพื่อ ใช่ไหมครับ นะครับถ้าแท้เพราะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เว้ยเฮ้ย หนุ่มเนี่ยมันแท้พ่อเนี่ยนะลูกหลานมันนะอ๋อแท้พ่อนี่นะมันเป็น นะมันเป็นในยุคนั้นนะมันเป็นแบบ ศิลปะในยุคนั้นเป็นพิมพ์เป็นเนื้อหาเก่าถึงใช่ไหมครับเนาะเอามาลงกล้องนะครับ นี่นะครับเนาะก็เป็นเนื้อตะกั่วก็ดูหน้าท่านก่อนเลยนะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับแล้วก็ ทอง นะครับดูนะครับทองนี่เป็น ลงรักปิดทองเก่านะครับเหมือนอีกที ไปเก็บทำไมครับผม ลืม นะครับ นี่นะมันเป็น เนี่ยมันเป็นแบบ ศิลปะของพระแก้บนที่มีตั้งแต่อยุธยาตอนต้นนะครับนะมันก็ไม่ได้แปลกประหลาดนะพี่ เนี่ยดู เห็นไหมครับ ดูนะครับ เพราะอันนี้ตอนต้นอันนี้ประมาณร.5นะร.1กับร.5นะมันก็ใช่ไหมครับแต่ศิลปะเดียวกันนะครับแล้วก็โลหะเนื้อตะกั่วเก่าถึงยุคนะครับดูไขตะกั่วนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ดูอีกองค์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมเก็บหมดละวันนี้นะครับพระแก้บนอย่างนี้นะครับเนาะพระ คือฝังไว้ในโบสถ์นะครับโห หลักร้อยร้อยปีนะครับเนาะผมว่าขังอยู่แล้วเพราะโบสถ์อ่ะเขาเป็นพิธีเขาเป็นสิ่งที่บวชใหม่ใช่ไหมครับทำพิธีมงคลก็ต้องบวชนะครับขนาดพระบวชใหม่เขายังเอาพระไปใส่บาตรเลยเห็นไหมพระห้อยคอที่ใส่บาตรยังขังเลยนะครับ สวดไม่กี่ชั่วโมงยังขังอันนี้สวดเป็นร้อยร้อยปีอยู่ในนั้นนะครับที่เขาเอาไปยัดไว้ในนั้นนะครับในโบสถ์ในอาณาจักรโบสถ์นะครับเนาะ นะครับผมก็เลยเก็บผมบอกแล้วผมสะสมผมไม่ได้ดูราคาผมศรัทธานะสะสมเพราะศรัทธานะพี่นะความหมายผมนะครับเนาะ นะครับ แต่ก็ใครสะสมยังไงก็แล้วแต่นะครับผมให้ข้อมูลนะครับคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเนาะแต่ผมยังไงผมก็บอกอย่างนั้นนะครับผมนะมาอีกทีนะครับ นี่นะครับเนาะก็ดูทองเห็นไหมครับ ทองเนี่ยปิดทองนะเห็นไหมครับดูตรงหน้าอกนะ จะเป็นแผ่นๆแล้วก็เขาหลุดล่อนไปตามกาลเวลานะครับเนาะ ไม่ใช่เป็นส่วนผสมในเนื้อนะครับเป็นศิลปะลงรักปิดทองแบบพระแก้บนนะครับผม องค์นี้นะครับความคลาสสิกขององค์นี้นะครับเห็นไหมครับ เริ่มร่อนนะครับตรงเห็นไหมครับนะ เนี่ยนะครับดูหน้าท่านนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับผม ดูตรงหูเห็นไหมครับ อันนี้ดำๆนะลงรักนะครับเนาะแล้วก็ปิดทองไว้ข้างบนนะครับผม นี่นะ ก็หลุดร่อนตามกาลเวลาเห็นไหมครับดูใต้นี้นะดูในแขนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นไขตะกั่วนะครับผมนะก็ หลวงปู่สุขนะครับเนาะก็ดูไขแล้วกันนะครับหลวงปู่สุขง่ายหน่อยนะครับเพราะหลวงปู่สุขท่านก็ นิยมเนื้อตะกั่วเห็นไหมครับดูไขตะกั่วเก่านะครับเนาะเนี่ยขาวๆนะครับพ่นเนียมนะครับพ่นเนียมนะก็ดูนะครับผม ว่าตะกั่วเก่ามันเป็นยังไงมันเป็นธรรมชาติตะกั่วเก่านะครับ ก็เหมือนธรรมชาติของคนเราแก่ทำไงอะหนังเหี่ยวผมขาวผมงอก ถูกไหมครับมันก็เหมือนกัน ธรรมชาติตะกั่วธรรมชาติผงถูกไหมครับมันไม่ได้ประหลาดนะพี่ นะครับแต่แปลกมันคือมันประหลาดตรงที่คนไม่ดูกันไง ว่าทุกที่ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยังไงอ่ะมันหนีพวกธรรมชาติอะไรพวกนี้ไม่ได้นะพี่นะ ครับ แต่กลับไปดูสิ่งที่เฮ้ยมันขีดนั่นขีดนี่มันเป็นสิ่งที่ อันนั้นมันทำได้ นะครับเนาะ นี่นะก็ดูอีกทีนะครับผม องค์นี้ผมดูหน้าแล้วเป็นพิมพ์หน้าหนูนะนี่นะเป็นพิมพ์หน้าหนูนะครับผมนะ เงินวัดห้วยเขนนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ เนี่ยดูทองใช่ไหมกำลังจะหลุดเลยนะครับเนี่ย ตะบงตะไบก็ไม่มีคมเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยดูนะ นี่นะคุณไม่มี ธรรมชาติตะกั่วก็เก่านะครับไขตะกั่วก็เก่านะครับศิลปะก็เก่านะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม นี่ นะ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังชัดหน่อยนะครับไข่ ขาวๆนะครับผมเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะ ครับก็นะครับน้องมาคุยกันเรื่องเนี้ย ความสงสัยของผมนะครับว่าพระเหรียญข้างเลื่อยนะครับเนาะก็ผมก็ พยายามหาข้อมูลนั่นแหละแต่มันก็ยังตอบไม่ได้นะครับนะว่าแต่ผมไม่ว่า มีไม่มีนะครับผมก็พยายามถามคนที่ รู้นะครับเนาะ แล้วตอนนี้ผมสงกรานต์นะครับพ่อผมไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลนะครับเนาะแล้วผมก็เลยไปนอนเฝ้าพ่อนะครับไปยโสธรนะครับ จากสมุทรปราการนะไปยโสธรไปนอนเฝ้าพ่อแล้วมันทำให้มีเวลาคุยกับพ่อนะครับแล้วก็เลย แล้วพ่อผมอ่ะเป็นช่างปั๊มนะครับเนาะช่างปั๊มเป็นช่างขึ้นพิมพ์ปั๊มนะครับเนาะ ก็มีเหรียญสมเด็จย่าอะไรที่สมัยก่อนมีบ้านเคยเก็บมานะครับมันจะมีคนมาจ้างแล้วก็ ผมก็เลยถามพ่อเพราะพ่อผมเปิดเป็นเถ้าแก่นะครับตั้งแต่252กว่านะครับก็คือเขาอยู่ในวงการเนี่ยตั้งแต่251กว่านะครับก็รู้วิวัฒนาการเกี่ยวกับ ขึ้นพิมพ์กับปั๊มนะครับเป็นช่างปั๊มโบราณนะครับเนาะ แล้วทีนี้ผมก็ถามเขาว่าพ่อแล้ว ไอ้ข้างเลื่อยเนี่ยนะครับไอ้วิวัฒนาการแบบพระเหรียญข้างเลื่อยเนี่ยนะครับมันมีมายุคไหนเคยได้ยินไหมอะไรเคยเห็นไหมอะไรเงี้ยนะครับเนาะ พ่อก็เลยบอก มีคือเขาไม่ได้คนเล่นพระนะครับคือพ่อผมไม่ได้คนเล่นพระเขาบอกมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็งงนะครับ มันมีนะพระบางรุ่นที่ข้างเลื่อยเขาก็งงว่าเอาแล้ว คือ ปั๊มแล้วเขาบอกคือประมาณว่าแบบปั๊มแล้วทำไมเขาไม่ปั๊มให้ขาดไปเลยอ่ะ ถูกไหมครับอันนี้เป็นความคิดที่ผมมันอยู่ในใจผมนะถ้าปั๊มแล้วปั๊มขึ้นรูปหน้าหลังแล้วแรงอัดกระแทกมันแรงอยู่แล้วแล้วทำไมไม่ปั๊มไม่ขาดไปเลยอ่ะ มาข้างเลื่อยทำไมอ่ะ แล้วมันก็คือมันแย้งที่ว่าผมว่า ไทยนะครับนำเข้าโรงกษาปณ์ตั้งแต่ร.4นะครับเนาะแล้วร.5นะครับท่านเมตตานะครับว่าคนไทยนับถือศาสนาพุทธ แล้วพระทำจากดินจากผงอะไรสมเด็จโตอะไรเงี้ยนะครับมีชำรุด ท่านก็เลยให้โรงกษาปณ์เนี่ยท่านก็เลยอนุญาตให้โรงกษาปณ์เนี่ยใช้ปั๊มพระได้ แต่ต้องขออนุญาตอะไรอย่างนี้นะเพื่อนพี่นะครับ นะครับแล้วท่านขออนุญาตแล้วก็เลยปั๊มคือมีโรงกษาปณ์ปั๊มเหรียญปั๊มกษาปณ์ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีปั๊มตาอะไรของราชการนะครับ แล้วทำไมข้างเลื่อยมายังไงมาก็คือลงปั๊มมีมาก่อนนะแล้วข้างเลื่อยกันแล้วข้างเลื่อยที่เห็นก็จะเล่นกันเป็น2 2 4 6บ้าง7บ้าง8บ้างอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ผมเคยเห็นหลวงปู่หลวงคือของหลวงพ่อเดิม2 2 2 4 8กว่าก็มีนะครับบางรุ่นนะครับเนาะ ผมก็เลยเอ้ยมันแล้วมายังไงวิวัฒนาการอย่างเงี้ยคือปั๊ม กระแทกให้เป็นรอยหน้าหลังแล้วมาเลื่อยเหรอแล้วก็เลยงงนะครับว่า มันข้ามขั้นตอนมายังไงนะครับเพราะเรามีตั้งแต่ร.4 ร.4ก็24ต้นๆนะ 24ร.5ก็245กว่าที่แบบเริ่มให้ปั๊มเหรียญเป็นกิจจลักษณะนะครับที่ปั๊มเหรียญพระนะครับเนาะ ก็เลยงงว่าเอาแล้ว มันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือวิวัฒนาการข้างเลื่อยเนี่ย มาตอนไหนมายังไงใครนิยมอะไรอย่างนี้นะก็เลยงงว่าเอาแล้วมันมายังไง นะครับแล้วตอนนี้คือด้วยความที่ข้างเลื่อยอะ เลื่อยไอ้เลื่อยขอบเนี่ยเหนื่อยนะคุณพี่นะครับคือตอนเด็กๆผมไปช่วยพ่อนะครับคือพ่อเปิดโรงกลึงนะครับแล้วก็เปิดโรงปั๊มนะครับ ปั๊มแหวนนะครับเนาะไปที่ยโสปั๊มแหวนแล้วส่งกรุงเทพนะครับสมัยเด็กๆนะครับสมัยผมอยู่ที่ม.3 ตอนม.3 เรียนที่ยโสธรนะครับเนาะ มันก็จะมีแบบทำโรงกลึงอะมันก็จะมีคนมาให้ทำแบบไกปืนบ้างอะไรบ้างที่มันแบบ เป็นส่วนที่ต้องขึ้นมาเองอะนะครับเนาะแล้วตอนเนี้ยมันไม่มีสำเร็จรูปไงไม่มีนะมันก็ต้องหาเหล็กมาเท่ากันแล้วก็มาเจาะรูนะครับโอ้โหชิ้นนึงอะเลื่อยเป็นวันนะ เป็นโคตรเหนื่อย นะครับแล้วมาข้างเลื่อยนะครับแล้วคุณจะสร้างได้เท่าไหร่อ่ะ นะแล้วพระวัดสร้างแจก วัดเนี่ยผมผิดเจตนารมณ์ตรงนี้วัดสร้างแจกคือมันท่านไม่สร้างน้อยแน่วันนี้นะท่านก็ต้องสร้างงานบุญที่มี จำนวนพอสมควรแล้วมานั่งเลื่อยอะนะครับแล้วมีเครื่องปั๊มแล้วมานั่งเลื่อยผมก็เลยเนี่ยงงตรงนี้แหละครับว่าไหนๆก็มีเครื่องปั๊มแล้วนะครับเพราะปั๊มเป็นเทคโนโลยีนะเขาก็ต้องขึ้นให้มันขาดอะเหมือนช่างพิมพ์พ่อผมที่เขาแบบ มันต้องให้ขาดนะครับมันต้องให้แบบมันต้องให้ขาดมานั่งเลื่อย ให้เหนื่อยอีกเหรออะไรเงี้ยแล้วมันก็มีจำนวนแล้วมานั่งเลื่อยอ่ะ นี่แหละครับมันเป็นสิ่ง ที่ผมไม่เข้าใจนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะครับแต่ผมงงเท่านั้นเองว่าเจตนารมณ์ข้างเลื่อยคือทำมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ครับถ้าใคร ถนัดสายนี้ก็แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบ เพราะผมเปิดรับข้อมูลใหม่ๆเสมอนะครับผมเปิดรับข้อมูลใหม่ๆเสมอที่แนวทางผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะพี่ๆคือใครรู้ก็ขายความสงสัยผมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ ก็ผมก็หาข้อมูลอยู่นะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็พอดีได้ไปคุยกับพ่อมาก็เลยเอามาพูดคุยกันเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเจตนานี่คืออะไร แล้วไอ้วิวัฒนาการ มันแทรกมาตอนไหนอะไรอย่างนี้นะครับว่าทำไมมันถึงมีอย่างนี้อย่างนั้นนะพวกนี้นะ ครับก็โอเคนะเพื่อนพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่ แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็รับชมกันแล้วก็นะครับน้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ